ยายเราตำไว้ก็เลยเอามาตัดพี่น้อง เอามาตัดอันสีเห็ด เย็บผ้า เย็บผ้าคือเก่าละจ้า เย็บผ้าหยัง สิ้นเดือนกัน เมื่อบ้าน มันเป็นสภาพนี่แม่นี่ เนี่ยมันขาดจังสิแม่ ที่ซักเมื่อเช้านี่ ก็เลยต้องเย็บให้เขา ผ้าแพรดำก็ลายงามงามจ้ะนี่ ขาวก็เสียวได้ขาวนี่ละจ้า เย็บตะขาที่ซักเมื่อเช้านี่ ก็เลยต้องเย็บให้เขา ผ้าแพรดำก็ลายงามงามจ้ะนี่ เอาได้ขาวนี่ล่ะ ผ้าแพรดำคนคนเฒ่าคนแก่เพิ่นตำไว้สมัยแต่ก่อน สิบปียี่สิบปีขึ้นหลังแล้ว ซักแล้วเมื่อเช้านี่มันขาดจ้ะ ขาดวันนี้ก็เลยสิได้เย็บ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาไป เย็บที่ใส่ของเขาจ้ะ แล้วแล้ว แล้ว ยายเราตำไว้ สวยๆ เป็นตัดตัดอันนี้งามอยู่ได้พี่น้องเนี่ย ลายก็ลายสวยคอยเสียนี่ ผ้าผ้าเพดาน มามาเย็บผ้าน้ำกันพี่น้อง คิดฮอดสาวโรงงานขาวก็เสียวได้ขาวนี่ละจ้า เย็บตะขามองนี่ เนี่ย จะได้ใส่ซิปอีกจ้า ซิปกับคนละสีดอก อันนี้เป็นผ้าเพดานจ้ะผ้าเพดานของยาย เราเย็บไปแต่ เราตำไว้ตั้งแต่สมัย ยายนั่งเขาขาด ปีนั่งเขาขาดก็เลยสิได้ไม่เย็บให้เขา เพราะเขาเป็นคนซื้อมาให้เอง นั่งเขาขาด ปีนั่งเขาขาดก็เลยสิได้ไม่เย็บให้เขายังมีชีวิตอยู่ ลูกเต้าก็ยังได้ใส่ต่อพี่น้องเอ้ย ปีว่ามันเข้ากันบ่นี่ สีซิปกับสีกางเกงมันไปคนละทางเลย แต่ก็ใส่ไปโลด มีหยังกับ ไปพ่อหยังก็เอามาเย็บไปถาเขา พ่อบ่อันเวลาไปบ้านก็สิบ่มีผู้เย็บให้ลูกให้เต้า เสื้อเวลาเขาไปทำงาน ก็สิได้ เย็บให้เขามันขาดพี่น้อง มามามายังมีชีวิตอยู่ ลูกเต้าก็ยังได้ใส่ต่อพี่น้องเอ้ย ปี ยายเราตำไว้ สวยๆ เป็นตาตัดอันนี้งามอยู่เด้พี่น้องเนี่ย ลายก็ลายสวย เวลาแม่เมื่อแล้วก็สิบ่มีผู้เย็บให้ เวลาไปบ้านนอกแล้วก็สิบ่มีผู้มาเย็บให้ก็เลยเย็บไว้ให้ลูกก่อนยังมีชีวิตอยู่ ลูกเต้าก็ยังได้ใส่ต่อพี่น้องเอ้ย ปีว่ามันเข้ากันบ่นี่ สีซิปกับสีกางเกงมันไปคนละทางเลย แต่ก็ใส่ไปโลด เอาด้ายขาวนี่ล่ะ นั่งเขาขาด ปีนั่งเขาขาดก็เลยสิได้มาเย็บให้เขาว่ามันเข้ากันบ่นี่ สีซิปกับสีกางเกงมันไปคนละทางเลย แต่ก็ใส่ไปโลด มาจ้ามา เย็บจุมือละพี่น้อง เมื่อวานก็เย็บ มื้อนี้ก็เย็บ มื้ออื่นก็น่าสิมีแนวเย็บอีกอยู่บ้านก็เย็บพี่น้องมื้อนี้ก็เย็บ มือละอันสองอันมือละ บัดนี้ก็แล้วเราก็สิใส่ใส่ซิปอีกเด้อพี่น้อง มาช่วยกันกับยายมาเด้อจ้ามาเด้อ เย็บผ้าจ้า เย็บผ้าให้เขาคือเก่า เนี่ย อันนี้มันด้ายดำนี่ งานจากคู่ชีพจ้ะนี่จากคู่ชีพได้ เดี๋ยวนี้ก็ ชี้ตาแล้วก็บ่ค่อยเห็น เย็บผ้ามากก็ได้เย็บผ้าโอ้ย ได้นั่งเย็บผ้าแล้วก็คิดฮอดยังมีชีวิตอยู่ ลูกเต้าก็ยังได้ใส่ต่อพี่น้องเอ้ย ปี มาช่วยกันกับยายมาเด้อจ้ามาเด้อ เย็บผ้าจ้า เย็บแตะผ้าคือเก่าแล้วพี่น้อง อันนี้ ว่านก็เย็บพี่น้องมื้อนี้ก็เย็บ มือละอันสองอันมือละ บัดนี้ก็แล้วเราก็สิใส่ใส่ซิปอีกเด้อพี่น้อง เย็บตะผาคือเก่าแล้วพี่น้อง อันนี้ ยายเราตำใหม่ก็เลย เอามาตัดพี่น้อง เอามาตัดอันสีเห็ด นั่งเขาขาด ปีนั่งเขาขาดก็เลยสิได้มาเย็บให้เขาที่ซักเมื่อเช้านี่ ก็เลยต้องเย็บให้เขา ผ้าแพรดำก็ลายงามงามจ้ะนี่ นี่จ้าอันหนึ่ง อันนี้ก็มาเย็บเสียกักพี่น้อง เอาได้ขึ้นอีกคนเด้อ เย็บผ้า เย็บผ้ามากก็ได้เย็บผ้าโอ้ย ได้นั่งเย็บผ้าแล้วก็คิดฮอด เสื้อเวลาเขาไปทำงาน มันจะได้เย็บให้เขามันขาดพี่น้อง มามามาเย็บผ้าให้เขาคือเก่า เนี่ย อันนี้มันได้ดำนี่ ต้องเปลี่ยนนี่ เนี่ย จะได้ใส่ซิปอีกจ้ะ ซิปกับคนละสีดอก เหมือนเดิมละค่ะ นี่ ค่ะ มาจ้ะมา เย็บจุมือละพี่น้อง เมื่อวานก็เย็บ มื้อนี้ก็เย็บ มื้ออื่นก็น่าสิมีแนวเย็บอีกอยู่ เนี่ยเบิ่งสีซิป ซื้อมาให้กับกางเกง เบิ่งติละพี่น้อง จะมาจากคู่ชีพจ้ะนี่จากคู่ชีพได้ เดี๋ยวนี้ก็ ชี้ตาแล้วก็บ่ค่อยเห็น เนี่ยเบิ่งสีซิป ซื้อมาให้กับกางเกง เบิ่งติละพี่น้อง จะเย็บน้ำใส่กองเขา เด้อ เย็บที่ใส่กองข้าวจ้านั่น สิ้นเดือนกัน เมื่อบ้าน มันเป็นสภาพนี่แม่นี่ เนี่ยมันขาดจังสิแม่ ที่ซักเมื่อเช้านี่ ก็เลยต้องเย็บให้เขา ผ้าแพรดำก็ลายงามงามจ้ะนี่ เวลาแม่เมื่อแล้วก็สิบ่มีผู้เย็บให้ เวลาไปบ้านนอกแล้วก็สิบ่มีผู้มาเย็บให้ก็เลยเย็บไว้ให้ลูกก่อนตรงนี้ เนี่ย จะได้ใส่ซิปอีกจ้ะ ซิปกับคนละสีดอก อันนี้เป็นผ้าเพดามจ้ะผ้าเพดามของยาย เราเย็บไว้ตั้ง เราตำไว้ตั้งแต่สมัย ยาย เอาได้ขาวนี่ล่ะ เป็นกันใหม่ อันนี้เป็นแนวนั่งพี่น้อง อันนี้ก็เสียเสียกักโรงงานเขา นี่ อันนี้ก็เสียเสียกักโรงงานเขา นี่ มาจ้ะมา เย็บจุมือแล้วพี่น้อง เมื่อวานก็เย็บ มื้อนี้ก็เย็บ มื้ออื่นก็น่าสิมีแนวเย็บอีกอยู่ใส่อันมามาเป็นเหล็กจ้ะมานั่งยาวๆ อ่านจากคู่ชีพจ้ะนี่จากคู่ชีพได้ เดี๋ยวนี้ก็ ชี้ตาแล้วก็บ่ค่อยเห็น เย็บที่ใส่ของเขาจ้ะ แล้วแล้ว แล้ว เย็บที่ใส่ของเขาจ้ะ แล้วแล้ว แล้วบ้านก็เย็บ